และคูณสิบ
ด่านนี้ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว
พี่ชอบนะถ้าเอา แต่ต้องเอา perk มองเครื่องมานะเว้ย
ใช่ เดจาวู
เหรอ
ผมไม่ชอบด่านนี้จริงๆฆาตกรก็แบบ
มันใส่เดจาวูด้วยเหรอ
เดินหาแบบมืดๆอย่างเงี้ย
ผีก็หลง ใช่ไหม
ก็ลงเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่
ผีก็หลงเซอร์ก็หลง
นี้คืองงอ่ะ
เกิดอยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้ผมบอกไม่ได้เลย
อุ้ยเดเลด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 
ด่าน
ปั่นไม่เจอโอ้ยเจอละ แหมอยู่ที่มืดเชีย
เครื่องปั่นอยู่ไหนเอ่ย
นายนาย
เดี๋ยว
นายนายล้มนายล้มโอ้ยอีนายอ่ะไม่ล้มอ่ะ
ที่ไหน เอาไม้อยู่นี่เหรอ
<laughs> เออแกไม่เห็นเหรอ
ไม่ผมไม่เห็น
งง มันไล่ฉันว่ะ
อยู่ตรงไหนผมไม่รู้เลย
ไล่ฉันไล่ฉัน
ต่อเลยนะ
ผมเดินหาเครื่องปั่นก่อนตรงกลางแมปน่าจะมี
ปั่น ที่ทำเครื่องแตก
เออกลางแมปกลางแมป
เร็วอ่ะ มันเร็วแล้วใกล้กันด้วยนะ
ตาบอด
พี่สิครับไหมเราก็คือแบบต้องเปิดไฟฉายด้วยใช่ปะพี่
ไม่มี perk อันนี้ด้วยเดโม
เนี่ย
จับเครื่องแล้วตาบอดหมดกำลัง หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง
แล้ว
เลิศเลิศ
ปีหลุดฉันแล้วนะ
โอเคครับ
เครื่องที่ปั่นเสร็จป่ะเมื่อกี้
ว้ายมันมาแล้ว ผมไม่กำลังจะเสร็จเลยเครื่องนั้น
เหมือนแบบนี้มันเคยเล่นไปแล้วนะแบบเนี้ย
ใช่
แต่จำแบบไม่ได้อะ
เขาไล่เดอะไว้นะ เฮ้ยเขาไล่ผม โอ้ผมปิงแย่แล้ว
เออวาร์ปบอดไหมบอดไหม
บอดบอดบอด มันจะวนกับมันอย่างเงี้ยแหละ
อีเหี้ย นาย
มาหาผม อุ้ยมันเล่นดัก มีไม้มั่งเออ โดนแล้ว อุ้มผมแล้ว
อืม
ดิ้นดิ้นยากด้วย
เราดิ้นยากมาเหรอ
เขาเดินโซนแถวนี้นะ เครื่องตรงผมโดนแขวนก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกัน เขาเดินอยู่นี่เลยอะเขาไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวไว้ช่วยเดี๋ยวไว้ช่วยแล้ว อุ้ยไม่ได้เหรอ รัดกุมมาก
ช่วยได้ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ ถือสองแล้ว
พี่ไม่มีบอลโล่นะ
มีแทงหลัง อุ้มอุ้ม โดนโดนโดนวิ่งเลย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  โอ้อ้อมผมต่อปะเนี่ย เฮ้ย เลิศเลิศเลิศ
ตรงนี้ห้าสิบ หกสิบแล้วหกสิบแล้วตรงเนี้ยหกสิบแล้ว เสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
เหลือเครื่องหนึ่งเขาอยู่กับผมแล้ว
เก้าเก้าปั่นอยู่ปะ
อยู่เจ็ดสิบแล้วพี่
อะไรผมอะไรผม
โอเคโอเคโอเค
มันโดนแน่เลยว่ะ
สิบ
วิ่งมาไม้นี่วิ่งมาไม้นี่ วิ่งเข้าไม้วิ่งเข้าไม้ล้มล้ม
ไม่ลง
<laughs>
บริหารมาก
อ๋อพี่นิกป่ะ
<laughs> ไม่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 
ไม่หรอมันเปิดประตูตรงกลางแมปนะ อุ้ยเข้าเดอะไว้ชิบหายแล้ว แล้วมันอยู่กลางแมปด้วย
อุ๊ยไม่มีโนวันไม่มีโนวันเลิศอยู่
อีกประตูนึงอยู่ไหนอะเขาห่วงประตูอะ
เขา ต้องต้องวิ่งผ่ากลางไปอ่ะมันอยู่คนละฝั่ง
ผมไม่รู้อีกประตูหนึ่งอะดิผมรู้แค่ตรงนี้ตรงกลาง
แต่ประตูกลางอะ ไปประตูอื่นแล้วกัน
เออแล้วไอ้ตัวกดล็อก
อยู่
เดี๋ยวคนยิงกับเดอะไว้ก่อน
อยู่ประตูกลางก็อยู่ไปเลยนะ ประตูอื่นก็ได้
ประตูตรงไหนวะเนี่ย
ใช่ผมไม่รู้อะ
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่อยู่นี่ ผมเลย สองอันเลยอะพี่
นายลงมาตรงฟอร์ตรงกลางอ่ะ
ตรงที่บันไดสูงๆนะ
เออ
ที่เปิดยัง
อีก้าวแกพาผีมาใช่ไหม
นะเปิด
แทงหลังไว้จังหวะนี้
สองสอง
ไม่ถึงไม่ถึงไกลเกิน สองวัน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 หลุดได้หลุดได้นะเอ้ยไม่ใช่หมด
บล็อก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 
บล็อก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  ดิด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 
แล้ว
ไม่ตีด้วย ไม่ ต้องหลุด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 
หลุดดิ้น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  ยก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 
เดียว
ระวังดึง
ใช่ ไหนต่อ
แทงหลังมีไหมนะไม่มีแล้ว
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
หนีไปหนีไป บอลโล่มีปะ
มีไม่มี ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลยไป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 
อย่าพึ่ง
เอ้เดี๋ยวไว้เลย ซอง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 
เอาไม่ล่วง
ไม่หลุด
เออบล็อกบล็อกถอยดิคนเจ็บมายืนเอออะไรเนี่ยงง
ทิ้งมาก่อนพี่
เก้าเก้าฮิวกัน เอ้ยนายนายฮิวกัน นายพี่ฮิวให้แกแกมีบอลโล่อะ
ออกมา
อุ้ยออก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  มามามา
เป็นอะไรอ่ะ
ฮิวฮิวกันเดี๋ยวพี่ฮิวให้ แกอย่าไปโดนดึงหลังอีกนะ
มันยังไม่ตี
อย่าดิ้นอย่าดิ้นเพื่อน อุ้ยหลุดคนนั้นหลุดว่ะ
ไปดวงดีเกิน
อีก
สอง
อีก้าวมายืนฉายไฟฉายอะไรตรงนั้นงง
เพื่อนไงพี่
เพื่อน ไฟฉายหมดว่ะ
ผมก็หมด
ไปไปช่วยคนคน ไปช่วย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยคนนี้
พี่พี่ไปเดี๋ยวผม
แกแกแกมีบอลโล่ใช่ไหม
ใช่ผมว่ะ
ไปทางนู้นอย่าไปทางนั้นผีมาโอ๊ย เดินอ้อมเดินอ้อม
ช่วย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 แล้วช่วยแล้ว
ช่วยได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ก้าววิ่งสิก้าวอย่าเดิน ประตูมันจะบีบแล้วฮิวกัน มาฮิว
เพื่อนมีบอลโล่รีบมาเพื่อนรีบมาเพื่อน
วิ่งวิ่งออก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 
ออกไปเลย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 
พี่ดอกวุ่นวายมาก
เออ
คุณว่าแต่มันแรก